สวัสดีครับแนวโน้มตลาดหุ้นวันอังคาร ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับวันนี้มองตลาดขึ้นต่อนะฮะเอ่อจะขึ้นต่อทดสอบแนวต้าน หนึ่งพันห้าร้อยสิบแปด ถึง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับก็บวกบวกแถวประมาณบวก บวกห้าบวกเจ็ดอันนี้ต้องระวังหน่อยนะครับส่วนแนวรับก็มองที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ ลบห้า เป็นแนวรับนะฮะเอ่อตอนนี้ปัจจัยบวกเป็นเรื่องของ ตัวตัวเลขการส่งออกในเดือนพฤศจิกายนออกมาดีกว่าที่คาดไว้นะครับอันนี้ก็จะหนุนให้ตลาดปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็เงิน แอล ที เอฟ อาร์ เอฟ ก็ยังคงปรับขึ้นปรับเข้าต่อนะครับเหลืออีกสี่วันทำการนะฮะเมื่อวานนี้หุ้นใหญ่หุ้นหุ้นใหญ่อย่างพวก KBank เอส ซี บี ก็เริ่มขยับขึ้นอันนี้ก็คาดว่าเป็นเงินของพวก แอล ที เอฟ อาร์ เอฟ แน่นอนนะฮะแล้วก็วันนี้จับตาดูตัวที่ตกมาแล้วยังไม่ขึ้นนะครับอย่างพวก Advanced InTouch นะครับพวกนี้น่าจะมีเงิน แอล ที เอฟ ไหลเข้ามาเช่นเดียวกันนะฮะ ส่วนกลุ่มพลังงานวันนี้คงทรงๆตัวตลาดหุ้นต่างประเทศปิดทำการนะฮะส่วนใหญ่ก็ปิดคริสต์มาสที่เปิดมาก็บวกลบนิดหน่อยนะครับคือไม่ค่อยมีมีนัยสำคัญอะไรวันนี้ปริมาณการซื้อขายน่าจะเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนะครับเมื่อวานนี้ซบเซาฮะเมื่อวานนี้ สองหมื่นสามพัน ล้านนะครับตลาดปิดไปบวกไปห้าจุดนะฮะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า ก็เป็นการบวกจากหุ้นตัวใหญ่ๆอย่างกลุ่มพลังงานกลุ่ม ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาหรือกลุ่ม leasing อย่างพวก เอ็ม ที แอล เอส หลังจากที่ลงมาแรงเมื่อวานนี้ก็บวกไปหนึ่งบาทนะครับหรืออย่างพวก เอ โอ ที นะฮะหลังจากลงมาตลอดเอ่อเกือบสองสัปดาห์ก็เริ่มดิดกลับเหมือนกันนะฮะปูนใหญ่เริ่มเริ่มทรงตัวขึ้นนิดหน่อยนะครับเมื่อวานนี้ปูนเล็ก ที พี ไอ โพลีนที่เราเชียร์ไปใน ในของปีหน้านะครับ ก็ปรับขึ้นมาถึงแปดสตางค์อยู่ที่ สองจุดสี่แปด นะฮะตอนนี้ หุ้นที่เรา เชียร์ไว้สำหรับ ต้นปีหน้านะฮะต้นปีหน้าก็คือประมาณช่วงไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองนะครับก็จะมี กลุ่มอาหารนะครับก็จะมี มาลี ที ดับเบิลยู พี ซี นะครับกลุ่มความงามก็ Beauty ตัวเดียวนะฮะโลจิสติกก็ เจ ดับเบิลยู ดี นะครับแล้วก็กลุ่มพลังงาน พลังงานทางเลือกนะครับ ที พี ไอ โพลีนนะครับแล้วก็กลุ่มรับเหมาสองตัวฮะสเต็กกับซิฟโก้นะครับแล้วก็ตัวตัวเดิมที่เราเคยเชียร์ไว้อย่างพวก ซี เค ยู นี้ก็ยังซื้อต่อได้นะครับคือกลุ่มรับเหมาก็มองไปสี่ตัวเลยนะฮะทั้ง ซี เค สเต็กตัวใหญ่ครับยูนิคแล้วก็ซิฟโก้นะครับ พวกนี้ถือยาวได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็จะเป็นหุ้นบางตัวเราก็ Selective ถือยาวได้นะครับตอนนี้ ตัวตัวเซ็ตนี่เราปรับแนว แนวตัดขาดทุนขึ้นมาที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับหมายความว่าถ้าหลุด หนึ่งพันห้าร้อย ก็ตัดขาดทุนไปนะครับแล้วก็ส่วนแนวต้านนี่ดูที่ หนึ่งห้าสองสอง เป็นหลักครับถ้าปิดเหนือ หนึ่งห้าสองสอง ได้ก็ภาพรวมจะดูดีขึ้นนะฮะถ้าปิดเหนือ หนึ่งห้าสองสอง อาจจะปรับขึ้นไปถึงประมาณ หนึ่งห้าสามห้า ได้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามคาดว่าช่วงนี้ คงยังเป็นแนวโน้มอะไรที่ดูลำบากนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าปริมาณการซื้อขายมันซบเซานะครับพอซบเซาแล้วเนี่ยเอ่อ เทรนด์เทรนด์มันจะไม่ชัดเจนนะฮะคือการขึ้นก็ดีหรือตกก็ดีเนี่ยมันต้อง confirm ด้วยด้วยปริมาณการซื้อขายที่มากขึ้นอันนั้นเทรนด์เทรนด์ถึงจะชัดเจนแต่ถ้าปริมาณการซื้อขายน้อยนะครับแล้วหุ้นขึ้นทะลุเส้นค่าเฉลี่ยหรืออะไรพวกนี้มันจะไม่แม่นนะครับ หรือการลงลงก็เหมือนกันถ้าลงแล้วปริมาณการซื้อขายน้อยผิดปกติ สัญญาณขายอันนั้นก็ไม่แม่นเหมือนกันนะครับเพราะว่าการขึ้นหรือลงมันต้อง confirm ด้วยปริมาณการซื้อขายนะครับ สำหรับหุ้นที่เทคนิคเด่นๆขึ้นมาในวันนี้ก็จะมีกลุ่มเดินเรือฮะเดินเรือนี่ขึ้นมาสาม ดัชนี Baltic Dry Index นะครับดีดกลับขึ้นมาสามวันติดนะฮะตัวที่ชอบก็จะเป็น พี จี เอส Shipping กับ ที ที เอ นะครับสองตัว นะครับแล้วก็หุ้นที่มีเทคนิคเด่นก็จะมี เอ่อทิปฮะ เอ่อ <coughs> ทิปตัวหนึ่งนะฮะ Ever นะครับ ที เอ อี แล้วก็ Thai Film Industry นะครับก็ตัวนี้ตัวเล็กๆสี่ตัวส่วนสำหรับหุ้นยอดฮิตนะครับที่เล่นกันเมื่อวานนี้น่าจะจบรอบแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น After You หรือ อาม่า นะครับจบรอบแล้วทั้งคู่นะครับ After You นี่จบรอบแล้วที่ สิบห้าจุดสอง ใครซื้อไปก็เสร็จแล้วครับปิด สิบสาม ฮะแนว คาดว่าคงคงแกว่งลงนะฮะกรอบแนวรับ สิบสองจุดสอง ถ้าใครจะซื้อเก็งกำไรก็ดูแนวรับ สิบสองจุดสอง กรอบแนวต้านก็ สิบสี่จุดสาม นะครับสำหรับตัว ตัว After You อาม่าครับอาม่านี่จบรอบแล้วเช่นเดียวกัน ยี่สิบห้าจุดสองห้า นะครับคาดว่ารายใหญ่คงลากขึ้นไปแล้ว เริ่มทยอยขายออกแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้มันไม่ได้ตอบโจทย์อะไรนะมันแพงเกินเหตุนะครับ เพราะฉะนั้นตัว เอ เอ็ม เอ นี่คาดว่าคงจะ sideway down นะฮะแนวรับ ยี่สิบ เลยฮะเมื่อวานนี้ปิด ยี่สิบสองจุดหก นะครับแนวต้านประมาณ ยี่สิบสี่จุดห้า นะครับตัวนี้วันนี้คงจะชะลอการการเล่นละนะครับเปิดมาอาจจะบวกก่อนอย่าอย่าตามนะครับใครที่ติดไว้ก็เปิดมาเปิดมาหาจังหวะขายนะครับแล้วก็ลงมายังไม่ซื้อพูดง่ายๆว่าวันนี้ขายอย่างเดียวครับสำหรับ After You กับ เอ เอ็ม เอ นะครับลงไม่ซื้อฮะนะครับ วันนี้ก็ตลาดคงแกว่งบวกลบประมาณ ห้า จุดจับง่ายๆนะครับ ส่วน เซ็ต ห้าสิบ ก็คล้ายๆกันนะครับ บวกลบจะประมาณสัก สี่ จุดหรือ สาม จุดนะสำหรับ เซ็ต ห้าสิบ นะฮะ ช่วงนี้ยังคงมอง เซ็ต ห้าสิบ sideway นะครับ เมื่อวานนี้ เซ็ต ห้าสิบ ปิด เก้าสี่ห้า นะครับ แนวรับวันนี้ก็ เก้าสี่หนึ่ง ลบสี่ เป็นแนวรับนะครับ ส่วนแนวต้าน เก้าสี่เจ็ด เก้าห้าศูนย์ บวกห้า เป็นแนวต้าน แถว เก้าห้าศูนย์ ผ่านยากนะครับ สำหรับ เซ็ต Index ก็แถว หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง ผ่านยากนะครับ แล้วก็ทองคำทองคำปิดทำการฮะก็ปิดที่เดิม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม นะครับ แนวโน้มอย่าง sideway ครับ กรอบแนวรับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ กรอบแนวต้าน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะฮะ ช่วงนี้ก็ คริสต์มาสนะฮะ แล้วก็หลายท่านคงไปเที่ยวกันก็ขอให้โชคดีนะครับ แล้วก็ ส่วนต้นปีหน้าเนี่ยเรายังมองยังกังวลเรื่องเงิน แอล ที เอฟ ที่ครบกำหนดขายได้นะครับ อันนี้ สี่หมื่น กว่าล้านนะครับ คือถ้าเทรนด์ตลาดมองแล้วไม่ดี พวกนี้พร้อมขายนะครับ แต่ถ้าเทรนด์ตลาดยังขึ้นต่อนะฮะ ยังขึ้นต่อนี่พวกนี้อาจจะไม่ขาย คือเหมือนเหมือนเรานะฮะ พอหุ้นขึ้นบางทีเราก็ถือไว้ไม่ขาย แต่พอหุ้นตกตกมาเรื่อยๆบางทีเราขายทิ้งฮะ คล้ายๆกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเทรนด์ยังมองขึ้น ผมคิดว่าตัวนี้อาจจะอาจจะหลายคนคงโฮอยู่ แต่ถ้าขึ้นไปถึงระดับหนึ่งเขาก็ take profit เหมือนกันนะฮะ เพราะว่ายิ่งขึ้นกำไรก็ยิ่งมากขึ้น แล้วก็กำไรอยู่แล้วนะครับ อย่างน้อยก็ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ขายได้ก็ประมาณ สี่ หมื่นกว่าล้านนะฮะ ส่วน ส่วนอีกในช่วงต้นปีหน้าประเด็นที่ต้องจับตาดูเงินบาทนะครับ ถ้าบาทอ่อนทะลุ สามสิบหก อันนี้ก็ไป ไปกระตุ้นต่างชาติขายหุ้นต่อนะครับ แล้วก็ ส่วนประเด็นอื่นๆนี่ ถ้าถามว่า มี January Effect ไหมคาดว่าไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ การถือหุ้นข้ามปีก็ดูเฉพาะบางตัวถือได้นะครับ บางตัว ถือเงินสดไว้บ้าง คืออย่าก็อย่าไปเล่นเต็มที่นะฮะผมคิดว่า ก่อนข้ามปีนี้น่าจะมีหุ้นสักประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เงินสดสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าอย่างนี้โอเคครับ สวัสดีครับ